ไม่เอาหวานเยี่ยมเลยอ่ะ
อือหือหวานเจี๊ยบเลย อืม
ยังไม่แดกเป็นขวด
ฝาดเหี้ย
โดดถึงได้ไงวะ
เอาอย่างยังงง หัวขาด
อือหือโคตรฝาดเลยต๊อบ มันฝาด
ฝัน
ยืนมอง ยืนมอง
มาลุ้นดูนะครับว่าเขาจะเอาได้ไหม
เอามึงไอ้เหี้ย
เอาหน้ามึงไงไอ้สัส
<laughs> ไม่เอาจะข่มขืนกู
เหี้ยนี่ลงจริงเลย
กูจ้างข่มขืนมึงเหรอไอ้เหี้ย
เอออาจจะข่มขืนกูเนี่ย
มึงก็พูดกันไปไอ้เหี้ย
จะไปตอบอ่ะ
เดี๋ยวไม่ไอ้กิน
ใส่หนังตะแกรงไปไง
เสนอตะแกรงไว้เนี่ย
ตะแกรงครบไปเสียไว้โอ้ย
วันนี้เบกิวจะพามาหา
คิวไม่
ของป่ากันนะครับ
มึงจะไปก๊อปช่องแล้ว ช่องมึงมันแตกๆเว้ย ต้องมันตกกลางเดือนไป
ยิ้มหน่อย
อยากโดนตอก
<laughs> อยากอยากโดนตอกชาแนล ไอ้เหี้ยเดี๋ยวช่องกูบินไอ้สัตว์ ช่วงนี้ YouTube กดแรงด้วยไอ้เหี้ย
ครับ ดูขาตั้ง
เมื่อกี้นี้รถจะล้มนะครับ